ในอวกาศที่เวิ้งว้าง รู้ไหมคะว่ามีอะไรเวิ้งว้างไม่แพ้กับอวกาศเลย นั่นก็คือท้องของนักบินอวกาศค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่านักบินอวกาศเวลาที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ย เขากินอะไร เขาทานยังไง นอกจากการเตรียมตัวรับมือนะคะ เพื่อเจอกับสภาวะไร้น้ำหนักที่เขาว่ายากแล้วเนี่ย รู้ไหมคะว่าการอิ่มท้องของนักบินอวกาศก็เป็นเรื่องที่ยากด้วยเช่นเดียวกัน งั้นวันนี้ค่ะนินจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกันว่าอะไรที่นักบินอวกาศทานได้ และอะไรที่นักบินอวกาศทานไม่ได้ ไปติดตามกันค่ะ คุณกำลังฟัง SPACEBAR พอดแคสต์ที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความเคว้งคว้าง ชวนรู้จักและเข้าใจเทคโนโลยีอวกาศให้ลึกกว่าที่เคย กับโอนีน ฐิตินันท์คลังเพชรค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ รู้กันไหมว่านักบินอวกาศเนี่ยสามารถเลือกอาหารที่เขาต้องการทานเองได้แล้ว ผ่านการจัดเตรียมอาหารนะคะสำหรับนักบินอวกาศของ NASA ค่ะ ที่อยู่ในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์หีบห่อ ซึ่งจัดโดยห้องแลบอาหาร Space Food System Laboratory หรือ เอส เอฟ เอส แอล ค่ะ ในสถาบันวิจัย Johnson Space Center ที่เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัสค่ะ โดยเรื่องสำคัญนะคะ จะต้องคำนึงถึงโภชนาการ และประสิทธิภาพสูงสุดของนักบินอวกาศเป็นหลักค่ะ สำหรับภารกิจที่ยาวนานนับปีนี้นะคะ อาหารอวกาศเนี่ยก็ต้องมีอายุการเก็บรักษาที่นานด้วย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อการรับประทานด้วยนะคะ แล้วอาหารอะไรบ้างที่นักบินอวกาศสามารถรับประทานหรือว่าทานได้ ไปดูกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยก็คืออาหารสดค่ะ เจ้าอาหารสดนี้นะคะ จะมีอายุของเขาเนี่ยประมาณ สอง วัน อย่างเช่นพวกผักพวกผลไม้นะคะ จะถูกแช่เย็นบนยานอวกาศ และจะต้องบริโภคอย่างรวดเร็วค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการเน่าเสียนั่นเอง ต่อมานะคะคืออาหารฉายรังสีค่ะ พวกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมนั่นเอง จะต้องมีการฉายรังสีไอออไนซ์ก่อนบรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่ออะไร เพื่อช่วยเพิ่มอายุการเก็บรักษา และลดความเสี่ยงในการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ อย่างเช่นพวกสเต็กเนื้อเอยหรืออะไรแบบนี้นะคะ อย่างต่อมาคืออาหารกึ่งแห้ง หรือว่าอาหารที่มีความชื้นต่ำค่ะอาหารประเภทนี้นะคะ จะไม่เสียเร็วเหมือนอาหารสดค่ะ เพราะว่ามักจะมีปริมาณน้ำในระดับที่ต่ำนะคะ เพื่อจำกัดการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ และมีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่ม อย่างเช่น พวกลูกพรุน ลูกกวาด เค้กผลไม้ และขนมอบค่ะ และอย่างต่อมานะคะ คืออาหารในรูปแบบธรรมชาติ จำพวกถั่ว บิสกิต กราโนล่านะคะ หรือว่าช็อกโกแลตแท่งพร้อมรับประทานนั่นเอง ห้า ค่ะ อาหารและเครื่องดื่มแบบ rehydratable ค่ะ เป็นยังไง คือการนำน้ำออกจากอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ย เพื่อให้แบคทีเรียเนี่ยเพิ่มจำนวนได้ยากค่ะ ยืดอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์ได้อีก และลดโอกาสการเน่าเสียได้ด้วย อย่างเช่น พวกมันบดสำเร็จรูป ไข่ข้น ค็อกเทลกุ้งนั่นเอง และอย่างต่อมานะคะ คืออาหารที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน หรือเรียกง่ายๆว่าอาหารสำเร็จรูปพร้อมทาน เป็นกระบวนการที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียค่ะ โดยใช้ความร้อนแล้วปิดผนึกผลิตภัณฑ์อย่างรวดเร็วในบรรจุภัณฑ์ที่กันอากาศเข้าไม่ได้ และนี่ก็คือทั้งหมดที่นักบินอวกาศสามารถทานได้บนอวกาศนะคะ งั้นอย่างนี้เรามาดูในทางตรงข้ามดีกว่า แล้วอะไรบ้างที่นักบินอวกาศไม่สามารถทานได้บนอวกาศค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือขนมปังค่ะ เจ้าขนมปังนี้นะคะ เขาขาดกระบวนการการถนอมอาหาร จึงมีอายุสั้นค่ะ ไม่เหมาะกับการรับประทาน และอีกอย่างนะคะ เจ้าขนมปังเนี่ยยังทิ้งเศษที่สามารถลอยออกไป และอุดตันช่องระบายอากาศได้ค่ะ อย่างต่อมาเลยนะคะก็คือแอลกอฮอล์ค่ะจริงๆนินว่าเรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ แอลกอฮอล์นี้นะคะจะส่งผลต่อสมองและพฤติกรรมของนักบินอวกาศค่ะ มันจะทำให้พวกเขานะคะไม่มีความชัดเจนทางจิตใจในการตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และอย่างที่สามนะคะคือพวกเกลือพริกไทย เครื่องเทศและเครื่องปรุงรสอื่นๆค่ะ ซึ่งเจ้าพวกนี้นะคะ ด้วยความที่เขามีอนุภาคโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ มันจึงเป็นอันตรายอาจจะเข้าไปอุดตันช่องระบายอากาศ แล้วมันยังสามารถปนเปื้อนอุปกรณ์ได้อีกด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะ มันสามารถยังไปติดที่ตาที่ปาก หรือแม้กระทั่งที่จมูกของนักบินอวกาศได้ด้วย โอ้โห ลองคิดสิคะ ถ้ามีพริกไทยมาติดที่ตาเราเนี่ย เราก็คงแสบตาสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย ต่อมาก็คือเครื่องดื่มอัดลมค่ะ พวกโค้ก พวกเป๊ปซี่ หรือว่าอะไรที่เป็นน้ำโซดานะคะ เมื่อเรานำขึ้นไปบนอวกาศเนี่ย มันจะมีความแตกต่างจากบนโลกค่ะ ตรงที่ฟองคาร์บอนไดออกไซด์ไม่หลุดออกจากเครื่องดื่มนะคะ และยังคงอยู่ในของเหลว ซึ่งเจ้าสิ่งนี้แหละค่ะ มันทำให้ไม่เป็นผลดีต่อระบบการย่อยอาหารของนักบินอวกาศสักเท่าไหร่ค่ะ อย่างต่อมานะคะก็คือไอศครีมนักบินอวกาศค่ะ เขาบอกว่าไอศครีมเนี่ยขาดน้ำและร่วน ซึ่งอาจจะรบกวนอุปกรณ์และสร้างสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นในสภาวะไร้น้ำหนักได้นั่นเองค่ะ อย่างต่อมาคือปลาที่มีกลิ่นแรงค่ะ มันอาจจะทำให้ยานเนี่ยมีกลิ่นเหม็นอบอวนไปหลายวัน ประกอบกับปลานะคะไม่สามารถเก็บไว้ได้นานด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของอาหารที่นักบินอวกาศไม่สามารถทานได้บนอวกาศค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ นาซาเนี่ยเขาก็กำลังเร่งพัฒนาแล้วก็วิจัยอาหารสำหรับนักบินอวกาศให้มันสามารถเก็บได้นาน ใช้ได้นานและมีประโยชน์กับนักบินอวกาศ เพื่อที่อนาคตของเราเนี่ยจะได้ไปสำรวจอวกาศได้ไกลและลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามรายการ SPACEBAR ได้ใหม่นะคะ ทางสื่อออนไลน์ของ GISTDA ทุกสัปดาห์ที่หนึ่งและสัปดาห์ที่สามของเดือน ส่วนวันนี้นินต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ